โดยมากเขาผ่านมาไร่อ้อยก็เห็นเขียว เขาก็เลยถามว่าใช้ปุ๋ยสูตรอะไรครับ ผมก็เลยบอกเขาไปครับ เป็นยาร่ามีล่าแอควาน21 74นี่แหละครับใช้ตัวนี้เขาก็เลยลองหันมาใช้ดูนิดๆหน่อยๆเดี๋ยวนี้เขาก็ใช้ปุ๋ยยาร่า ตามๆผมหมดแล้วครับ แถวนี้ครับ มีที่ปากช่อง 200 กว่าไร่ครับ แล้วก็มีที่เพชรบูรณ์อีก 300 กว่าไร่ครับ รวมๆแล้ว 500 กว่าไร่ครับ ก่อนเลยก็เริ่ม 30 ไร่ครับ 20 ปีได้แล้วครับ ขอนแก่น 3 ครับ ที่ผมปลูกอยู่แล้วก็คนอื่นๆก็โดยมากพันธุ์นี้เยอะครับ การปลูกอ้อยนี่มันไม่ยากครับ ถ้ามีเครื่องมือครบอุปกรณ์ครบปลูกได้ง่ายครับ เริ่มทำทีแรกก็ใช้แรงคนอยู่ครับ ต่อมามันก็ต้องใช้เครื่องจักรเข้ามาช่วยในการทำไร่อ้อยครับ เพราะว่ามันจะลดต้นทุน เพราะว่าการฝังปุ๋ยแต่ก่อนนะโรยอยู่บนพื้นดิน แต่เดี๋ยวนี้ฟ้าฝนมันไม่ตรงฤดูกาลเราใส่ทีเดียวก็ให้มันได้ประโยชน์ไปเลยก็การฝังปุ๋ยครับ ใช้เครื่องจักร ยาล่ามีล่าแอควาน21 74ครับพอใช้ปุ๋ยแล้วมันจะไม่มีการเกิดโรคผมก็แนะนำให้เพื่อนๆและพี่น้องผมที่ทำอ้อยไร่อ้อยอยู่ ก็หันมาใช้ตัวนี้ เพราะว่าเขาเห็นผมใส่ในไร่อ้อยผลผลิตมันดีครับ ไม่ได้ไปใช้ตัวไหนอีกเลยครับ อ้อยจะโตไวสูง 3 เมตร ต้นจะเขียวครับอวบและแข็งแรงทนแล้งจะไม่มีโรคภัยเชื้อราได้น้ำหนักดีนะครับ ความหวานจะดีครับ ผมเคยใช้ปุ๋ยอย่างอื่นแล้วมัน มีเชื้อราตามลำต้น ปุ๋ยชีวภาพพวกนี้พอมาใช้ตัวนี้มันก็เริ่มแข็งแรงแล้วก็ทนทานไร่หนึ่งก็ไม่ขาด 12 ตันครับ เริ่มแรกเกียมดินนี่ก็มีมูลสัตว์นะครับ ขี้ไก่แล้วก็ขี้งัวแหละครับ ผสมกันพออ้อยขึ้นเคียงหัวเข่าแล้วก็ฝังเลยครับ ผมใช้สูตรยาล่ามีล่าแอควาน21 74อ้อยมันก็จะเจริญเติบโตได้กินปุ๋ยพอดีครับรากออกครับ เป็นพ่วงแหละครับ ผมซื้อมา 600 ถึง 700 ลูกครับ เดือนกว่าๆ 2 เดือนนี่ผมก็ฝังหมดเลยครับ การปลูกอ้อยนี่มันไม่ยากครับ ถ้ามีเครื่องมือครบอุปกรณ์ครบ จะให้ดีก็บำรุงดี ปุ๋ยดีก็โอเคเลยครับ เดี๋ยวนี้เขาก็ใช้ปุ๋ยยาล่าตามผมหมดแล้วครับ แถวนี้ครับ
ข่าวดีของเกษตรกรยาร่า วันนี้สั่งซื้อปุ๋ยได้ง่ายๆ แถมได้รับส่วนลดทันที เมื่อสั่งออนไลน์ผ่านแอปฟาร์มแคร์ สมัครก็ง่ายแค่ใส่เบอร์โทร แถมยังโหลดฟรีอีกด้วย รีบโหลดมาใช้กันเลยนะครับ